นี่ตัวขนาดนี้นะครับ ถ้าดูดเลือดนี่ ความใหญ่ของเขานี่ประมาณห้าหกเท่าเลยนะครับ ของตัวเนี่ย คนนำหน้าจะเป็นคนเหมือนกับเรียก เรียกให้เขาโผล่ออกมาจากดินน่ะ เดินนำหน้าไป มากคนไอ้คนลาดตระเวนนำอ่ะ จะเดินนำไปจะเดินก่อนแล้วจะล่อพวกเขาอ่ะให้ขึ้นมาโผล่บนดินอ่ะไอ้คนที่เดินตามหลังนี่แหละจะโดนเต็มๆเลย นี่ก็เหมือนกันนี่นี่นี่ อันนี้ก็สำคัญเลยกินข้าว บางคนว่าโอ้ยทำไมใหญ่จัง มันดูยังไงยังไงอยู่ แต่พอได้มาใช้เองสัมผัสเองแล้วรู้สึกว่าชอบมันมากเลยนะครับมันไม่ได้มีความสวยงามอะไรหรอก มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันหรูหรา มันเป็นเขาเรียกว่า ความชอบทางใจอะครับ เวลาใส่ข้าวอะไรมันใส่ง่ายมันใหญ่แล้วเวลาเราคนเราตัก หรือเวลาเรากินข้าวแล้วทีนี้เราคลุกแกงใช่ไหมเราคลุกแล้วทีนี้ ภาชนะใบใหญ่มันก็คลุกง่ายใช่ไหมเราข้าวใส่แกงเราคลุกมันจะคลุกง่ายไงคนคนคนโคเลโคเลโคเลง่ายครับ มันก็เลยทำให้สะดวก สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคน วันนี้ ผม ทหารพรานสมไทยนะครับ หรือบางคนเรียกคุ้นๆว่าพี่ไทยนะครับ เนื่องจากว่าฝนมันจะตกนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดอยู่ก็เลยพากัน หาไม้ไผ่มาก็มาตัด แล้วก็ทำเนี่ย ทำราวนะครับที่แขวนไว้ เป็นราวกระโจมนะครับ แบบไม้ ตั้งสามขานะครับแล้วก็ใช้เถาวัลย์ในผูก แล้วก็ทำที่เกาะไว้เพื่อประโยชน์ในการแขวนของนะครับ ก็จะมีพวกของจำเป็นที่เราแขวนกันเนี่ยพวก เป้สนามของใช้เนี่ย ที่สำคัญเลย เครื่องครัวของเราเนี่ยครับ มีกันทุกคน ดูครับนี่เห็นไหม ที่ขาดไม่ได้เลยที่เราอยู่ป่านี่ รู้ไหมเลยครับเวลาติดเป้นี่อาจจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือเป็นยาสมุนไพรไล่สัตว์ร้ายก็ว่าได้นะ พวกงูพิษพวกอะไรเนี่ย ก็จะมีเนี่ยครับให้ดู ผมมาติดเป้ไว้ไม่เคยไม่เคยห่างเลยนะครับนี่ ให้ดู นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ มะนาวครับ บางคนว่ามะนาวไปใส่เป้ไว้ทำไม มีประโยชน์มากเลยนะครับมะนาวเนี่ย รู้ไหมเวลาที่ฝนตกหรือ อะไรหนักๆที่ว่ามันอยู่ในป่าดิบชื้นน่ะ มันจะมีพวกสัตว์ร้ายครับมันชอบเข้ามาอยู่ในเป้เราเนี่ยเขาคลานเข้ามานอนข้างในโดยเฉพาะงูหรือตะขาบเนี่ยครับสำคัญเลยบ่อยครั้งเลยที่เราเจอเนี่ย เพราะว่าเป้เราอะที่ที่ที่เป้ใส่ของเราเนี่ย มันมีหลาย หลายช่องนะ เนี่ย มันก็เลยเลื้อยเข้าไปซุกอยู่ข้างในนี่แหละ เคยมีบางคนโดนงูกัดนะครับ เปิดเป้ตัวเองแล้วไม่ได้ดู ล้วงเอาของใช้ก็พอดีเลยล้วงไปโดนฉกเข้าให้ เป็นงูกระปะด้วยนะครับ ก็นี่แหละ ความอันตรายของพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกอะไร ที่มันเข้ามานอนอยู่กับเป้กับอะไรของเราเนี่ยเราก็ต้องมีมะนาวไว้
เคยเห็นในเฟซแบบมันมีมีพวก
เห็นไหมเนี่ย
กลุ่ม
มะนาวจะใส่ไว้ป้องกันนะครับ
ตัวที่จะ
ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วที่เขาคนแก่คนเฒ่าเขาบอกนะครับเอามะนาวใส่เป้ไว้พวกงูอะไรมันจะกลัว มันจะไม่มาใกล้เป้เราเลย ก็ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ผมก็ใช้สูตรนี้มานานแล้วนะ ก็จากคำบอกเล่าเลยแหละแต่มันก็ไม่มีแล้วครับงูอะไรก็ไม่เข้านะ ไม่เข้าหรอกนอกจากว่าเราไม่ได้ใส่ตัวนี้ไป รู้สึกว่าเหมือนมันจะมี ผมรู้สึกว่าที่มันไม่เข้าเป้เรา มันก็น่าจะเป็นเพราะกลิ่นมะนาวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเราถือแล้วเรา เดินเขย่าไปโดนเปลือกมันเปลือกมันก็จะปล่อยผิวกลิ่นหอมๆออกมาเนี่ย น่าจะทำเป็นน่าจะเป็นเหตุผลที่ว่างูจะได้กลิ่นหอมๆอะไรเลยแหละถึงไม่กล้าเข้าหรือไงเนี่ย พวกสัตว์มีพิษอะไรเนี่ย ข้อดีของมะนาว ก็จะใส่ไว้ในเป้แหละ บางทีก็ไม่ใช่แค่กันงูเดียวก็เอาไว้ทำกับข้าวอะไรด้วย นี่แหละครับเลยขาดไม่ได้ เดินป่าแต่ละครั้งเหมือนกัน พวกเรากลัวที่สุดเลยเนี่ยไม่ใช่กลัวรำคาญที่สุดก็คืออะไรทากเพื่อนๆทากป่านี่เยอะ มันเยอะนะมันบ่งบอกถึงพื้นที่ป่านี้อุดมสมบูรณ์นะครับไม่ได้ว่าบ่งบอกถึงป่านี้เป็น ที่ อะไรที่อันตราย มันบ่งบอกถึงป่านี้สมบูรณ์ไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้า หรือสารเคมีใดๆนะครับมันก็เลยเยอะ เป็นระบบนิเวศ ธรรมชาติของเขานี่คือว่าเขาจะอยู่ตามอาศัยอยู่ตามพื้นป่าดิบชื้นนี่แหละ คือพื้นป่าที่มันชื้นๆนะครับ ตามทางเดินยิ่งตามทางเดินรอยสัตว์หรือรอยคนเดินประจำอ่ะ เขาจะเยอะมากแล้วก็จะอยู่บริเวณนั้นเลยเหมือนเขารู้นะ เวลาเหมือน คนเดินไปหรือสัตว์เดินไปเนี่ย เขาได้ยินเสียงสั่นสะเทือนอ่ะเขาก็จะเริ่มไหวตัวตามหาเสียงแล้วเขาจะจับจังหวะเขานะครับ เนี่ยเหมือนที่ผมผมจะเอานิ้ว ทำตัวอย่างให้ดูนะเขาจะอยู่อย่างนี้แหละอยู่บนพื้นดินเนี่ยพอเวลาเราเดิน กระทืบเท้าลงไปบนพื้นดินปุ๊บเขาจะจับการสั่นไหวเลยหัวเขาจะอย่างนี้เลยครับพอเขารู้ว่าอยู่ตรงไหนปุ๊บตำแหน่งเขาก็จะคลานไปเลยคลานคลานขึ้นคือรองเท้าเราแหละ แล้วก็ มาดูดเลือดเราอ่ะ คือเขาจะไวมากนะครับ ทากเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราใส่เสื้อผ้าอะไรมิดชิดแล้ว เข้าไปได้นะครับนี่เหมือนรองเท้าผมรองเท้าหนังเนี่ย ดูอย่างเงี้ยมัดแน่นอย่างเงี้ยว่าเขาเข้าไปได้ยังไงเข้าได้นะครับตามรูซอกเล็กๆเนี่ยเขามุดเข้าไปไปกัดอยู่ข้างในนู่น บางทีอ่ะ การกัดของเขาเนี่ยเราเราไม่ได้สังเกตว่าเขากัดยังไง แต่จะรู้สึกนิดเดียวเองว่าเจ็บคันๆนิดๆไม่เจ็บหรอกคันๆแล้วก็หายไปเลย ถ้าเรารู้สึกว่าเราคันๆให้เรารีบเปิดดูเลยนะครับใช่แหละแน่นอนตัวเขาแหละกำลังจะดูดเลือดเราแต่ถ้าเราปล่อยมันผ่านไปน่ะมารู้อีกทีก็นี่แหละเลือดเนี่ยไหลไม่หยุดแล้วนะครับ เขาก็กินเลือดอิ่มไปแล้ว จริงๆเขาก็ไม่น่ากลัวนะสำหรับพวกผมเนี่ย ผมว่ามันมันน่าขยะแขยงหรือมันน่ายังไง เวลามันกัดแล้วมัน มันน่ารำคาญนะเพราะว่าเลือดเนี่ยมันจะไหลไม่หยุด เนี่ยเหมือนมันกัดตรงขาผมตรงเนี้ย ผมแกะออกแล้วน่ะเลือดก็ยังไหลอยู่งั้นแหละไม่หยุดนานๆนะกว่ามันจะหยุดให้เนี่ย แล้วก็อีกอย่างมันก็เปื้อนเสื้อผ้าเราอะเสื้อผ้าที่เราใส่ถูไปถูมาก็เลือดจะเปื้อนทำให้มันเหม็นมันอะไรน่ะ ก็เลยไม่ค่อยชอบมัน แต่ก็หลบไม่ได้หรอกของพวกเนี้ย โดนกันทุกคนครับ บางคนต้องแพ้นี่ ไม่หายนะครับรอยกัดนี่ เกาอยู่เป็นปี ยิ่งเกาก็ยิ่งเป็นแผลลามนะครับติดเชื้อไปเลยทีนี้ต้องไปโรงพยาบาลกันน่ะ นี่แหละครับ ผมเดินไปรอบๆที่อยู่แหละเขาขึ้นไอ้รองเท้าผมน่ะหลายตัวยุ่ยเยอะผมก็เลยจับมาเลยใส่ถุงมา ให้ พี่น้อง เอฟ ซี ดูนะครับนี่ บางคนก็จะรู้จักดีแหละแต่บางคนไม่เคยเห็นก็จะให้ดู นี่จะให้ดูทากนะครับ ผมจับมาให้ดู นี่ไงครับนี่เห็นไหมวิ่งอยู่ นี่ครับ เห็นไหม สามตัวนะครับนี่โยเยะโยเยะอยู่ ไออันนี้ก็ถือว่าตัวค่อนข้างใหญ่นะครับจะมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่ ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่ไม่น่ากลัวนะครับเวลาเราเกาะเขาเกาะอะไรเราเนี่ยเราจะสังเกตง่าย เวลาเขาเกาะเราเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยเราจะสังเกตง่ายนะครับเพราะว่าเขาโยเยะโยเยะแล้วตัวเขา เขามันไหวไง จะสังเกตง่ายเราก็จับออกได้เร็ว แต่ที่น่ากลัวนั่นตัวเล็กๆเนี่ยครับเล็กเท่าเท่าเข็มนี่ อันนั้นสังเกตยากถ้าเข้าไปในตัวเรากัดเนี่ยแป๊บเดียวอิ่ม แล้วก็หลุดทีนี้ก็เลือดก็ไหลเต็มเนี่ย ก็เลย ก็เลยไม่ค่อยชอบตัวเล็กมันหายากเวลามันกัดไม่เหมือนตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันกัดแล้วมันเห็นเร็วตัวมันใหญ่ไง นี่ตัวขนาดนี้นะครับ ถ้าดูเลือดนี่ ความใหญ่ของเขานี่ประมาณห้าหกเท่าเลยนะครับของตัวเนี่ย คิดดูถ้ายุงกัด กัดตัวหนึ่งเนี่ย มันกัดอิ่มเต็มที่ใช่ไหม เปรียบเทียบกับทากนี้ตัวหนึ่งนี่ ความอิ่มของทากเนี่ยเท่ากับยุง ประมาณสามสิบตัวถึงห้าสิบตัวได้นะครับเนี่ย กับทากกัดทั้งเดียวเนี่ยเปรียบเทียบกันนะครับ การเสียเลือดเนี่ย นี่ครับ น่ากลัวไหมครับ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับมันผมว่าไม่น่ากลัวนะ ปลิงก็น่ากลัวกว่านะครับ ปลิงอยู่ในน้ำผมว่าน่ากลัวกว่า อันนี้ก็กัดพออิ่มแล้วเขาก็ปล่อยไป เขาก็ปล่อยนะครับพออิ่มเขาก็ปล่อยหลุดไปเองธรรมชาติเขา แต่ถ้าคนแพ้นี่ กัดแล้วแผลที่เขากัดเนี่ย จะเป็นตุ่มดำๆเล็กๆนะครับ จะไม่หายจะคัน แล้วก็ยิ่งเกายิ่งคันนะบางคนแพ้นี่ คันเป็นปีก็มี บางคนถึงขั้นไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเลยเลยครับ ถึงจะหายให้อ่ะ ก็เหมือนเห็บปลานี่แหละ นี่เป็นพี่น้องกันก็เห็บปลาเลยเขาเนี่ยกัดถ้าคนแพ้เนี่ยอยู่กัน กัดก็กัดไป เราไม่ได้แพ้ไม่ได้อะไรหรอก ถ้าเราเห็นเราก็หยิบเอาถ้าเราไม่เห็นก็ว่าไปอย่างหนึ่ง เขาเสียงเขากัดแล้วก็มีเลือดนี่แหละเลือดไหลไม่หยุดนี่แหละ ถ้าเวลาเริ่มกัดเนี่ยถ้ามันเจ็บจี๊ดนี่ให้รีบดูเลยนะ ถ้าไม่รีบนี่ แป๊บเดียวครับ เห็นอีกทีก็ท้องป่องเต็มแล้ว แปรเลยนะครับโดนหลายตัวนี่นี่นี่ นี่แหละ เขาจะไม่ค่อยกัดที่ลงเท่าไหร่เขาจะกัดตามข้อหนีบตามข้อพับอะไรเนี่ยเหมือนนิ้วหนีบดีไหมตอนนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะ มันเขาจะกัดง่ายอย่างเงี้ยมันก็จะมิดชิดไงถ้าปล่อยโล่งถ้าปล่อยโล่งอย่างเงี้ยไม่ค่อยกัดเท่าไหร่หรอก ก็จะเยอะเยอะเยอะอยู่อย่างนี้แหละ คนเดินป่าเหมือนกันเวลาเดินลาดตระเวนเนี่ย คนนำหน้านะครับไอ้ไม่ค่อยโดนนะทากเนี่ยสังเกตดู คนนำหน้าจะเป็นคนเหมือนกับเรียก เรียกให้เขาโผล่มาจากดินอ่ะ เดินนำหน้าไป มากคนไอ้คนลาดตระเวนนำอ่ะ จะเดินนำไปจะเดินก่อนแล้วจะล่อพวกเขาอ่ะให้ขึ้นมาโผล่บนดินอ่ะไอ้คนที่เดินตามหลังนี่แหละจะโดนเต็มๆเลย เหมือนกับว่า มีอยู่ทั้งหมดสิบคนใช่ไหม คนนำหน้าคนแรกจะไม่ค่อยโดนนะคนที่สองนับมาเรื่อยๆจนถึงคนที่สิบอ่ะจะโดน คนที่สองก็จะโดนสักสองตัว คนที่สามก็จะสามตัวคนที่สี่ก็จะเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละเพราะว่าเขาจะจับสัญญาณการเหยียบเท้าของเราเหยียบเท้าเขาจะรู้เลยว่าตำแหน่งเท้าลงตรงไหนยังไงเขาจะคำนวณอัตโนมัติของเขาเลยนะครับนี่ รู้มากๆเลย ระบบธรรมชาติ พอเราเหยียบเท้าลงพื้นปุ๊บเขาแตะขึ้นเท้าเราทันทีแล้วก็คลานเข้าในเสื้อผ้าเรา เห็นว่ามิดชิดอย่างเงี้ยเขากัดได้สบายเลยนะครับนี่ ในรองเท้าในอะไรเสื้อผ้ายิ่งชอบเลยมุดนี่แป๊บเดียวเอง มุดเข้าไปไกลมุดมุดมุดเข้าลึกมุดไวมากเลย อุปกรณ์สำคัญที่ใช้ก็มีนี่แหละที่เห็นเห็นไหม <laughs> นี่ก็หม้อสนามนี่ นี่ครับหม้อสนาม จำเป็นมากๆเลยกับพวกเราหุงข้าว สุกง่ายกินหุงข้าวสุกเร็วกินง่ายนะครับ เห็นหม้อใบเดียวเนี่ย จะคิดว่ามันเล็กนะครับนี่ กินสี่คนไม่หมดนะครับนี่หม้อเนี่ย เห็นว่าใบขนาดเนี้ย กินสี่คนไม่หมด บางคนว่า ดูแต่เขาสาธิตบางทีเขาบอกว่าหม้อสนามหุงง่ายง่ายจริงนะครับที่คนเฉพาะคนที่เขาเคยหุงหุงบ่อย แต่คนที่ไม่เคยหุงนี่ก็ไม่ง่ายนะครับมัน มันหุง ต่างจากหม้อข้าวที่บ้านเรานะ เพราะว่าหม้อสนามนี่มันจะให้ความร้อนเร็ว ตั้งแป๊บเดียวแหละร้อนแล้วเดือด นั้นข้าวที่อยู่ในนี้มันก็จะสุกเร็ว เราก็ต้องสังเกตด้วยถ้าเราไม่สังเกตเราหุงแล้วเราปล่อยทิ้งเนี่ย ไม่ได้กินนะครับไหม้ หรือควบคุมไฟไม่เป็นเนี่ย สำคัญเลยอยู่ป่า บางคนเหมือนกับเราอธิบายเขาหุงเขาเข้าใจเขารู้นะ แต่พอเขามาหุงเองจริงๆอ่ะในป่าเหมือนน้องๆที่เพิ่งมาใหม่เงี้ยเขามาอยู่กับพวกผมเนี่ยเขา เขาเคยเรียนมาไงว่าบอกว่าหุงใส่น้ำเท่านี้อย่างนี้อย่างนี้ใส่ใส่ไฟอย่างนี้อย่างนี้พอมาทำเองเนี่ยมันไม่เป็นดังที่นั่นนะแต่ก็เขาก็รู้แหละ บางทีข้าวก็สุกๆไม่เต็มที่ แต่พอมาหุงเองเรื่อยๆบ่อยๆอ่ะมันก็รู้เอง มันจะชำนาญนะครับการใส่ไฟยังไงอะไรยังไง นี่แหละ นี่ก็เป็นหม้ออะไร ของเอ เนี่ยเก็บมานะครับ ไม่ได้ซื้อหรอก ช่วงที่ น้ำท่วมอ่ะ เดินผ่านคลองน้ำอ่ะ คลองน้ำใหญ่มันพัดมากับน้ำก็เลยเก็บได้ก็เอามาใช้ประโยชน์จนถึงเนี่ยอยู่กับผมมาก็หลายปีแล้วนี่ ผมเอาไปตั้งไฟจนดำหมดแล้วนะครับนี่เห็นไหม ประโยชน์มากๆเลย ที่ชอบเขาเพราะว่าอะไร เขามีประโยชน์กับเรามากไงเขาเขาทำประโยชน์ให้เรา หลายอย่างทุกๆอย่างเลยที่เรา นึกอยากจะใช้เขา ใส่ข้าวกินมั่งใส่แกงมั่งทำกระทะทอดเนื้อทอดอะไรมั่งต้มมั่ง แกงมั่งผัดมั่งครับนี่ ตักน้ำอาบมั่ง รองน้ำใช้ในเต็นท์เวลาฝนตกมั่งประโยชน์สารพัดเลย ใช้ตักน้ำล้างหน้าอะไรนี่ นี่ก็เหมือนกันนี่นี่นี่ อันนี้ก็สำคัญเลยกินข้าว บางคนว่าโอ้ยทำไมใหญ่จัง มันดูยังไงยังไงอยู่ แต่พอได้มาใช้เองสัมผัสเองแล้วรู้สึกว่าชอบมันมากเลยนะครับมันไม่ได้มีความสวยงามอะไรหรอก มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันหรูหรา มันเป็นเขาเรียกว่า ความชอบทางใจอะครับ เวลาใส่ข้าวอะไรมันใส่ง่ายมันใหญ่แล้วเวลาเราคนเราตัก หรือเวลาเรากินข้าวแล้วทีนี้เราคลุกแกงใช่ไหมเราคลุกแล้วทีนี้ ภาชนะใบใหญ่มันก็คลุกง่ายใช่ไหมเราข้าวใส่แกงเราคลุกมันจะคลุกง่ายไงคนคนคนโคเลโคเลโคเลง่ายครับ มันก็เลยทำให้สะดวก แล้วอีกอย่างเนี่ยเขาเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรเนี่ย เวลาล้างล้างน้ำอ่ะคราบน้ำมันอ่ะมันจะไม่ค่อยเกาะเพราะว่าเราอยู่ในป่าเราไม่ค่อยใช้น้ำยา เราอยู่ในป่าเราไม่ค่อยใช้น้ำยาล้างจานกันนะเราจะใช้พวกทรายพวกน้ำลำธารเนี่ยล้างมันก็เลยง่ายสะดวกเนี่ย ล้างเสร็จแล้วก็ความไว้แห้งมันก็จะแห้งไวครับผม นะ นี่ก็ติดไว้กับเป้ตลอดเลยไม่เคยขาดแหละใส่ไว้ นี่ เก็บง่ายมันไม่เทอท่าไงพอจะเก็บก็ เนี่ยใส่ไปอย่างนี้แล้วก็ มันมีหูเจาะอยู่เนี่ยก็เอาเชือกร้อยห้อยไว้กับเป้เราแหละเดินเพลงเพลงไป นี่ อาจจะดูพรุงตุงนางหน่อยแต่ว่าถ้าเราเก็บดีๆก็ มันก็ไม่พรุงตุงนางหรอกมันก็จะเรียบร้อย ทุกอย่างแหละถึงมันจะของเยอะๆถ้าเราจัดเป็นอะไรเป็นมันก็ทำให้ เป็นระเบียบเรียบร้อย